อันนี้ที่ว่าหนักมาก เราแบกของหนักอยู่ในโลกที่ว่าหนักอยู่บนไหล่เรา เรายังแบกได้ แต่ <coughs> ไอ้แบกธรรมะที่หนักมันทูนไว้บนศีรษะ ไม่ใช่หนักที่ไหล่ หนักที่ศีรษะ ความหนักของธรรม แต่มันรู้สึก เหมือนกับว่า เอาก้อนหินที่ใหญ่ ไปตั้งอยู่บนศีรษะ และตัวเราที่จะแบนติดแผ่นดิน ความรู้สึกเป็นอย่างนั้น ถ้าความรู้สึก ว่าคนที่ตายจิตรู้สึกอย่างนี้ นี่ คือว่า รู้ว่าตายต้องเป็นอย่างนี้ ลักษณะนี้เป็นลักษณะความตาย คือไม่ขยับเขยื้อนตัวอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น นี่เป็นธรรมขั้นสูง ที่จะผ่านจะถึงพระนิพพานได้ ตรงนี้เป็นที่กลัว ของบุคคลผู้มี ไม่มีปัญญาผู้มีโมหะ เมื่อพบธรรมอันนี้กันแล้ว มันบีบคั้นทั้งกาย ทั้งจิต ตนเองก็กลัวความตาย นะ พอกลัวความตายไอ้ธรรมที่หนักอยู่บนศีรษะมันก็ ลดหายไปเลย ดูตามเดิม ถ้าใครสลัด ความคิดกลัวตายได้ ธรรมอันนี้ มันก็พาเราหลุดพ้น เพราะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นตรัสรู้เรื่องทุกข์ และความทุกข์ต่างๆในโลก จะไม่ตัดแขนทั้งสองข้างตัดขาสองข้าง ก็ยังไม่เท่าทุกข์กับความตาย ยังยอมไม่ตัดได้ แต่ไอ้ความตายนี่ไม่ยอม ถ้ารู้สึกว่ามันจะตายไม่มีใครยอม แต่ว่า ผู้รู้ธรรม ต้องยอม หรือผู้เชื่อธรรมต้องยอม เพราะเป็นธรรมที่ถูกต้อง เป็นธรรม ขั้นสูงสุดที่เราจะหลุดจะพ้นจะเห็นพระนิพพานจะพบพระนิพพาน จะเป็นที่ยึดถือของเรา ในการต่อไปในอนาคต